สวัสดีค่ะ แอมนะคะจาก swedish for thai dot com นะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนภาษาสวีดิชจากบทสนทนาตอนที่สองกันค่ะ เมื่อวานแอมทำวิดีโอตอนที่หนึ่งไปนะคะ วันนี้มาดูกันค่ะ บทสนทนาตอนที่สองนี่ค่ะแอมเลือกเอามานะคะว่ามีเพื่อนมาเจอกันพอดีนะคะแล้วก็เขาจะไป fika นะคะถ้าใครที่มาอยู่สวีเดนได้สักพักหนึ่งจะเข้าใจ ว่าประเทศนี้เมืองนี้ชอบ fika กันมากคำถามคือ fika คืออะไร เดี๋ยวแอมจะเล่าให้ฟังนะคะก่อนอื่นมาฟังบทสนทนาก่อนนะคะแอมจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ ว่าเเขาพูดอะไรกันยังไงนะคะ เรามาดูตัวแรกนะคะเขาบอกว่า อันนานะคะกับมารียานะคะมารียานะคะเพราะว่ามันเป็นมารียานะคะ ถ้าภาษาอังกฤษก็เรียกมาเรียมาเรียนะคะแต่ว่าคน svensk นะคะคนภาษาเอ่อภาษา svenska นะคะเขาเรียกว่ามารียานะคะ ก็ เริ่มนี่ค่ะอันนานะคะ Hej Maria. Nämen hej Anna. Hur var det i Göteborg? Det var jättetrevligt faktiskt. Har du lust att gå på bio ikväll? Ja, det skulle vara kul. Vilken film vill du se? Det går en bra thriller just nu. Men jag kommer inte ihåg vad den heter. Här, kolla i tidningen. Den här! Den ska vara jättebra. Den går klockan sju och nio. Ska vi gå på sju bio så kan vi gå och fika efteråt. Okej? Vilken biograf går den på? Astoria. Vet du var den ligger? Nej. Ta tunnelbana till Östermalmstorg. När du kommer upp från tunnelbanan går du över torget till Nybrogatan. Följ gatan cirka tvåhundra meter. Bio ligger på höger sida. Ska vi träffas kvart i sju? Det låter bra. Vi ses ikväll då. Ja, hej då! นี่ค่ะ ก็แอมอ่านพยายามอ่านให้ช้านะ แต่บางทีมันก็ติดนะคะ ก็เอาเป็นว่านี่แหละค่ะเขาเจอกันเพื่อนสองคนเจอกันแล้วแอมจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย Hej Maria เวลาคนสวีเดนเจอกันก็จะบอกว่า Hej นี่ค่ะ Hej นี่ทุกคนรู้นะคะอ้าสวัสดีจ้ามาริยา Nämen hej Anna บอกป้ามาริยาก็บอก Nämen นะคะคำว่า nämen เหมือนกับประมาณว่า เอ้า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 ประมาณว่าเหมือนแบบเอ้าประมาณนั้นนะอารมณ์อารมณ์แบบ nämen โอ้ยอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าอ่าเธอนั่นเองนะอันนาสวัสดีจ้าประมาณนั้นนะคะ Hur var det i Göteborg? อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนี่ค่ะอันนี้เป็นอดีตของคำว่า är นี่ค่ะ แสดงว่าเยตบอยนี่คือเมืองใหญ่หนึ่งเมืองทางใต้นี่ค่ะ Hur var det i Göteborg? แสดงว่าอันนาคนเนี้ยเพิ่งไปเที่ยวเยตบอยหรือว่ากูเทนเบิร์กมานั่นเองนี่ค่ะเขาก็เลยถามก็เลยใช้เป็นในอดีตว่าอ้าวที่เยตบอยเป็นยังไงบ้างกูเทนเบิร์กเป็นยังไงบ้างนี่ค่ะ อันนะอันนาก็ตอบเป็นอดีตค่ะเพราะว่าที่ตอบว่าเป็นอดีตเพราะมันเกิดขึ้นมาแล้วไงคะ Det var jättetrevligt faktiskt. คำว่า jätte ปกติแปลว่ายักษ์แปลว่าใหญ่นี่ค่ะ trevligt ก็คือ nice นี่ค่ะ very nice นั่นเอง jätte ไม่ใช่ว่า ถ้ามีคำว่า jätte หน้าคำไหนมันจะเป็นเพิ่มเหมือนกับคำว่า very นี่ค่ะมากขึ้นนี่ค่ะ jätteliten แปลว่าเล็กมาก jättestor ใหญ่มากอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นการเน้นน่ะว่ามัน jätte ก็คือมัน very very นะคะ faktiskt ก็แปลว่า faktiskt แปลว่า actually นะคะหรือว่าที่จริงแล้ว ดังนั้นทั้งประโยคนี้ก็แปลว่าที่จริงมันก็ดีเลยนะเนี่ยมันก็ nice เลยนะอะไรอย่างเงี้ย Det var jättetrevligt faktiskt นะคะมาริยาก็บอกว่า Har du lust att gå på bio ikväll? Har du lust ปกติคำว่า lust ถ้าเขาบอกว่า Har du lust att göra någonting ที่จะทำอะไรสักอย่างก็คือมีอารมณ์อยากไปเที่ยวไหมประมาณว่าอยากไปดูหนังไหมคืนนี้ Har du lust แบบว่าอารมณ์ว่ามีแฮงไหมน่ะนะอยากไปดูหนังบอกว่างั้นเถอะ Att gå på bio gå på bio แปลว่าไปดูหนังนะคะ ikväll คืนนี้นะคะอันน่าก็ตอบ Ja, det skulle vara kul. Kul แปลว่าสนุกก็คือเออก็น่าจะสนุกนะอะไรอย่างเงี้ย Vilken film vill du se นี่ค่ะจะดูหนังเรื่องอะไรเหรอที่มันใช้คำว่า vilken เพราะว่า film นะคะมันเป็น en film นี่ค่ะดังนั้นเวลาถามว่าหนังเรื่องอะไรก็ต้องใช้คำ vilken film vill du se อยากดูเรื่องอะไรล่ะมาริยาก็บอกว่า det går en bra thriller just nu นะคะก็คือว่าคำว่า thriller คือหนัง thriller นะหนังตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Men jag kommer inte ihåg vad den heter นี่ค่ะ komma ihåg เป็นคำคำเดียวกันนี่ค่ะแปลว่าจำได้นี่ค่ะถ้ามันบอกว่า inte ก็แสดงว่าฉันจำไม่ได้อะว่ามันชื่อว่าอะไร vad den heter ที่มัน den ก็เพราะมันเป็น en film นี่ค่ะก็คือ en ต้องใช้ den นี่ค่ะจำไม่ได้ว่าหนังชื่ออะไรนี่ค่ะอันน่าก็บอก här ดูดูดูนี่ดูนี่ kolla i tidningen คำว่า kolla kolla นะคะแปลว่าดูหรือว่ามองนี่ค่ะก็บอกเอาดูนี่สิ i tidningen ทำไมมันเป็น bestämd form เพราะว่าเหมือนกับอารมณ์นึกภาพดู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  tidningen นี่สิก็คือหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ไงคะเพราะว่ามีหนังสือพิมพ์อยู่ในมือแล้วไงก็เลยบอกว่าไม่ใช่ว่า kolla i en tidning แสดงว่าดูอันไหนก็ได้แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยอันน่าเขาถือหนังสือพิมพ์มาแล้วไงคะว่า kolla i tidningen ก็คือแบบว่าชี้ให้ดูแล้วดังนั้นคำว่า tidning ก็ต้องเป็น tidningen นะคะ Den här อันนี้ไง Den ska vara jättebra เดี๋ยวจะน่าจะดีมากเลยน่าจะเป็นหนังที่ดีมากเลยนะ Den går klockan sju och nio ก็คือ sju แน่นอน เจ็ด nio เก้านี่ค่ะ ในกรณีนี้นะหนังมันไม่ฉายเจ็ดโมงเช้าไง มันไม่ได้ฉายเจ็ดโมงเช้าไม่ได้ฉายเก้าโมงเช้าดังนั้นแน่นอนเราก็ต้องสามารถ förmodligen นะคะว่าเดาเอาได้ว่ามันน่าจะเป็นทุ่มหนึ่งกับสามทุ่มนี่ค่ะ Ska vi på på sju bio คำว่า sju bio เนี่ยหมายถึงว่าหนังรอบทุ่มหนึ่งนั่นเองนะคะ Så kan vi gå fika efteråt เสร็จแล้วก็ไป fika กันนะคำว่า fika เนี่ยก็คือไปนั่งกินกาแฟแบบว่านั่งแบบว่าคุยเมาส์มอยหรือว่ากินกาแฟไปดูผู้ชายไปหรือว่าเมาอะไรก็คือไปนั่งแบบว่าจิบกาแฟยามบ่ายยามแบบว่าคือประเทศนี้เขาจะชอบ fika กันมากก็คือการการ drinking coffee หรือว่า tea นะคะแล้วก็กินขนมกินคอแกกินคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ efteråt หลังจากดูหนัง efteråt afterward นะคะหลังจากนั้นนะคะ อันนาก็บอกว่าโอเค Vilken biograf går den på biograf ก็คือโรงหนังนั่นเองค่ะ går den på มันมันก็คือหมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่า biograf มันเดินได้มันกลัวนะคะก็หมายถึงว่าหนังน่ะมันฉายที่โรงไหน går den på นะคะ Astoria นี่ก็คือชื่อโรงหนังนะคะ Vet du var den ligger Vet du ก็คือ vet du รู้เธอรู้ไหมว่า var det ligger มันมันอยู่ไหนไอโรงหนัง Astoria Astoria เนี่ยนะคะ อันนาก็บอกนะก็คือคำว่าแหนเนี่ยมันเหมือนไหนนะคะแต่ว่ามันเป็นภาษาพูดเลยค่ะนะนะนะคะนะ Ta tunnelbanan ก็คือ ta tunnelbanan นั่ง subway ไปหรือว่ารถไฟใต้ดินนะคะคำว่า tunnel แปลว่าอุโมงค์นะคะ banan ก็คือเป็นเป็นเอ่อ what what do you call เอ่อ banan ก็คือเป็นรางนะ tunnelbanan ก็คือรถไฟใต้ดินนะคะ Till Östermalmstorg คำว่า torg นี่ก็แปลว่า square นะคะหรือว่าเอ่อเขาเรียกอะไรอะ torget ก็คือ square นะเหมือนสยามสแควร์นะคะแต่ว่า Östermalmstorg ก็คือ Östermalm Square นั่นเอง När du kommer upp från tunnelbanan พอเธอขึ้นมาจาก รถไฟใต้ดินเขาเดินขึ้นมาบนข้างบนแล้วนะ Går du över torget ก็เดินข้าม square ไปนะแล้วก็ไปที่ถนนนะคะเพราะว่านี้ชื่อ gatan Nybrogatan นะคะ Följ gatan cirka tvåhundra meter เดินไปประมาณสองร้อยเมตรก็คือเดิน följ ปกติแปลว่า follow follow the road ก็คือเดินไปตามทางของมันอะสองร้อยเมตรนี่ค่ะ Bio ligger på högersidan ก็คือแล้วเธอก็จะเห็นโรงหนังอยู่เอ่ออยู่ขวามือนะ höger och vänster นะคะ Ska vi träffa kvart i sju นะคะ Ska vi träffas จะมาเจอกันไหมนะคะจะมาเจอกันไหม kvart i sju อีกสิบห้านาทีเจ็ดก็แสดงว่าอะไรหกโมงสี่สิบห้านะคะ เจอกันหน้าโรงหนังหกโมงสี่สิบห้านะ Det låter bra. It sounds good. อ๋อ ฟังดูใช้ได้เลย โอเคเลย Vi ses ikväll då. เจอกันคืนนี้นะ Ikväll vi ses ก็คือ vi träffas vi ses นะคะ ก็คือเจอกันนี่ค่ะ Ja hej då โอเคถ้างั้นเจอกัน บ๊ายบาย อะไรประมาณนี้นะคะ ได้อารมณ์นะ ก็คือนี่แหละค่ะ ก็คือเจ๊สองคนนี้เจอกันแล้วก็คุยกันนะคะ ทีนี้แอมอยากจะมาพูดเรื่อง fika นะคะเขาบอกว่า in this conversation they plan to go for a cup of coffee or a cup of tea ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าในตรงเนี้ยมันเขียนว่าเขาจะไปเจอกันเพื่อจะไปดื่มกาแฟหรือว่าไปดื่มชานะคะ Fikar เป็น uh, informal language ก็คือเป็นภาษาทางการนี่ค่ะ A place where you can have tea or coffee is referred to as ett fik นะคะก็คือว่าคาเฟ่น่ะที่จะไปกินกาแฟอะไรเงี้ยเขาจะเรียกเป็นภาษา svenska ว่า ett fik นะคะนั่นก็คือ a place where you can have a tea นะคะ Go to a coffee shop นะคะก็คือการไปนั่งดื่มร้านกาแฟเก๋ๆนะคะเขาเรียกว่า gå på fik นะคะ gå på fik ก็คือไป gå på fik ไปร้านกาแฟไปร้าน coffee shop นะคะ If you would like to have something nice to eat with uh, with it you would like some fikabröd นะคะก็คือเขาเรียกว่าขนมปังที่กินกับกาแฟค่ะ ก็คือ bröd som du äter när du fika ก็คือเป็นขนมปังส่วนใหญ่จะเป็นขนมหวานก็เป็นขนมปังที่มันจะหวานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วน coffee break ค่ะ ภาษา svenska เรียกว่า en fikapaus นะคะ paus นะคะก็คือ pause นะคะมาจากคำว่า pause ที่แปลว่าหยุดนะคะ en fikapaus ก็คือการหยุดเพื่อจะดื่มกาแฟนะคะโอเคค่ะ สิบเอ็ด นาทีนะคะกับวิดีโอตัวนี้นะคะ fika นี่เราได้คำศัพท์ใหม่ที่ประเทศนี้บ้านเมืองนี้ นี่ค่ะใช้กัน ถ้าจะไปร้านเขาเรียกร้านกาแฟที่ขายขายกาแฟแล้วก็ขายขนมปังอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียก ett fik นี่ค่ะ หรือถ้าคุณจะไปกับเพื่อนไปเลย coffee shop ไปกินกาแฟกับเพื่อนนี่ค่ะเขาเรียกว่า gå på fik และสุดท้ายค่ะ coffee break ค่ะก็คือ en fika paus นี่ค่ะ โอเคค่ะ ได้คำ fika ไปเยอะแยะมากมายนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครมีใครมี Facebook นะคะ ก็ไป subscribe กันกันได้ที่นั่นนะคะ หรือว่าตรงนี้ค่ะกับ YouTube นะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้ค่ะกับ swedish for thai dot com สวัสดีค่ะ